สวัสดีค่ะ พี เอฟ ซี ที่น่ารักของน้อง Buakaew ทุกๆคนนะคะ วันนี้อ๋อก็ตอนเช้าไม่ได้ออกไปทำคลิปเนาะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ก็จะออกไปหา น้องนะคะ น้องยูทูบเบอร์สาวงามเนาะนั่นก็คือน้องคำอีบ้านกาดบุ้งนะคะพี่พี เอฟ ซี หลายๆคนทักเข้ามานะคะว่า น้องคำอีทำไมช่วงนี้หายหายไปนะคะทำไมไม่ลงคลิปบ่อยนะคะทำไม เออสองสามวันลงคลิปเนาะหรือว่าอาทิตย์ลงหนึ่งคลิปเองเป็นเพราะอะไรเขามีจะบอกว่ามีปัญหาเรื่องอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ พี เอฟ ซี เขาเรียกร้องมานะคะ ให้น้อง Buakaew เนาะไปดูน้องคำอีเขาหน่อยนะคะ วันนี้น้อง Buakaew ก็เลยจะไปหาน้องคำอีเขานิดนึงนะคะ เพราะว่า น้อง Buakaew จะไปทำธุระแถวนั้นอยู่พอดีนะคะ ก็เลยจะแวะไปหาน้องเขานิดนึงเนาะถามไถ่ว่าเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่นู่นพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าน้องคำอีของเรานั้นจะอยู่บ้านหรือไม่นะคะ ก่อนไปบ้านน้องคำอีนะคะ ก็จะมาอัปเดตสวนแตงโมที่นี่เนาะ ก็นี่เลยค่ะสวนแตงโมวันก่อนที่น้อง Buakaew มาถ่ายคลิปให้เห็นนะคะ ว่าการปลูกแตงโมเป็นแบบไหนเนาะวันนี้ก็จะมาถ่ายให้เห็นว่าแตงโมที่นี่นั้นออกผลผลิตแล้วนะคะ ตรงนู้นนี่คือลูกย้าใหญ่ ตรงนี้ลูกใหญ่ๆนะคะ แต่ตรงนี้นี่ลูกยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ผลผลิตออกแล้วแต่มันยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเราไปบ้านน้องเขาพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะบ้านน้องคำอีนะคะ อันนี้คือระหว่างทางที่จะไปค่ะ ตอนนี้เดินทางมาก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านน้องคำอีแล้วนะคะ มาดูวิวเอ่อที่นี่เนาะจะเป็นวิวภูเขาที่สวยงามนะคะ เป็นวิวภูเขาที่สวยงามในตอนนี้นะคะ แล้วก็ภูเขาที่สวยงามเนาะแล้วก็กำลังเดินทางไปนะคะ บ้านน้องคำอีนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นระยะทางไปหมู่บ้านน้องคำอีนะคะผ่านตรงนี้ไปก็จะเจอบ้านน้องคำอีหรือว่าหมู่บ้านน้องคำอีแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตในหมู่บ้านแล้วนะคะ ว่าอันนี้คือเขตในหมู่บ้านเนาะเขตหมู่บ้านกาดบุ้งแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็เห็นหลังคาบ้านน้องคำอีออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะได้เจอน้องคำอีแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่บ้านไหมเนาะ น้องคำอีนะคะ นี่เลยค่ะ บ้านน้องคำอีก็หลังนี้เลยทันทีนะคะ เออน้องเขาอยู่ตรงนี้เลย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนหรอคะ
ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าเออเป็นหวัด
เป็นหวัด
เป็นไม่ได้
<laughs> มีพี่เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าน้องคำอีนี่แต่ว่าช่วงนี้เนาะลงคลิปห่างๆไปแล้วก็รู้สึกว่าจะหายหายออกไป น้องคำอีเป็นอะไรอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้จะคิดว่าจะเลิกทำ YouTube นะคะ ยังทำต่ออยู่แต่ว่าเอ่อไม่ได้ มีคลิปอยู่นะคะ แต่ว่าเน็ตมันช้ามากก็เลยไม่ได้ลงนะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นี่เน็ตมันช้ามากเวลาเราอัพเราต้องเอาไว้แบบนานๆนิดนึงเนาะ อืมแล้วร้านน้องคำอีขายอะไรบ้างคะแนะนำหน่อยสิคะ
ก็ ก็มีอะไรหลายอย่างเลยนะคะ ก็เข้าไปดู
เราเข้าไปดูเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นี่คือเป็นของในครอบครัวน้องคำอีหรือว่าน้องคำอีขายคะเนี่ย
ก็เป็นของครอบครัวนะคะ เป็นของพ่อแม่อะไรแบบนี้เนาะก็จะ
ของพ่อแม่นะคะ
ก็จะมีอะไรแบบนี้เลยค่ะ ก็ของบ้าน
แบบนี้เขาขายกันปกติเนาะ แล้วเอ่อขายครัวเนี่ยร้านที่เขาเปิดขายครัวในในหมู่บ้านนี้จะมีประมาณเท่าไหร่กี่อันนะเออ
ๆใช่ค่ะ กี่ล้านอะไรประมาณนี้
กี่ร้านเออแบบนี้เออ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้
เจ็ดล้านค่ะ
เจ็ดล้าน มีถึงเจ็ดล้านเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็มีประมาณเจ็ดล้านเลยนะคะ ก็
อืม
หลังคาเรือนประมาณหกสิบแต่ก็มีเจ็ดล้านเลยนะคะ
หกสิบหลังคาเรือน
ใช่ค่ะ
ในหมู่บ้านกาดบุ้งมีหกสิบหลังคาเรือน
ใช่ค่ะ
แต่มีร้านค้าถึงเจ็ดล้านแล้วคือหมู่บ้านนี่คือยังไงอะเอออยู่แบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหรือว่าแยกกันอยู่
ก็อยู่แบบเป็นกลุ่มแบบนี้เลยนะคะ ก็แยกผังเนาะ
แยกพังเอาพังนี้กับพังนู้น
ผัง ผังนี้กับผังนู้นนะคะ
แล้วน้องบัวตาลกับน้อง
พิมพ์
ใช่แล้วค่ะ
ก็น่าจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ น้องพิมพ์ตอนนี้เขาสอนเย็บผ้าแล้วค่ะ
เขาก็เลย
เขาก็เลยไม่ทำคลิปหรือเปล่า
ก็ทำคลิปเกี่ยวกับเออตอนขั้นตอนที่เราเย็บผ้าก็ได้นี่ค่ะว่าเออขั้นตอนวันนี้เนาะมันจะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเออเราจะได้แบบว่าเออเรียนรู้เราด้วยแล้วก็จะได้ให้เออพี่ๆเขาได้รู้ด้วยว่าเราเรียนเรียนแบบไหนแล้วมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
ใช่เนาะ ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะเขาก็ไม่ถ่ายแล้ว
โทรโทรเรียกเขามาได้ไหมอะคือก็อยากจะเจอเนาะไม่ได้เจอนานแล้วเนาะเดี๋ยวเราสักครู่นะคะจะโทรเรียกสาวๆไม่รู้ว่าสาวๆจะมาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้น้องเขาก็ต้อนรับอย่างดีมากนะคะ ชวนมาที่บ้านด้วยนะคะ <laughs> พี่สาวนี่เป็นนางเอกพี่อันแน่ใช่ไหมอะ
ก็น่าจะใช่เนาะเนี่ย
อ้าว
เมื่อก่อนก็เคยออกกล้องกับพี่เขาอยู่
อืม
ออกช่องเพียนแน่เนาะ
ก็ แล้วทำไมไม่ถ่ายทำคู่กับพี่สาวล่ะคะว่าเออนางเอกพี่อันแน่อะไรแบบเนี้ยน่าจะเอ้ยมีคนติดตามเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาแบบยังไงอะค้นหานางเอกพี่อันแน่กันเยอะมากว่าเอ้ยให้ไปตามนางเอกพี่อันแน่แต่ละคนเนี่ยมาออกกล้องให้หน่อยอะไรเงี้ยเยอะมากแต่ เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วก็เป็นแบบไหนแล้วก็แยกย้ายกันไปทางไหนหมดแล้วเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะ
ใช่
ไปติดตามหายังไง
ก็เห็นมีพี่ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาอยู่นะคะว่าอยากให้อะไรอยากให้ไปถ่ายพี่วล่านะก็ไม่รู้ว่าพี่วล่ากัดบุ้งหรือว่ากัดท่ายเนาะมันจะมีสองสองคนเนาะกัดบุ้งหนึ่งคนแล้วก็กัดท่าย
อ๋อ อ๋อกัดบุ้งกับกระท่ายอ๋อโบล่าเหมือนกันชื่อโบล่าเหมือนกัน
ใช่
อืม แล้วถ้ากัดบุ้งนี่เขายังอยู่ที่ตรงนี้อยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่แล้วค่ะเขาไปทำงานที่ประเทศไทยแล้วนะคะ
อืมแล้วถ้าหากว่ากัดท่ายนี่
น่าจะอยู่เนาะ น่าจะอยู่เขาอยู่กับไทยเขาก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว
ใช่แล้วค่ะกัดท่ายเออแม่พี่ก็ได้ยินอยู่นะว่ากัดท่ายเออเนาะ
หนังก็ได้
อยู่อยู่ทางนี้แถวแถวนี้ก็น่าจะลองแวะไปดูบ้างก็ดีนะ <laughs> แต่ต้องเราก็ต้องถามเขาเนาะว่าเราต้องหาช่องทางติดต่อเขาไม่ว่าทางเบอร์หรือทาง
ใช่
Facebook อะไรก็ได้ต้องติดต่อเขาไปก่อนถ้าไม่งั้นเราไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็ถ้าเราไม่ได้นัดเขา
ว่านว่านนี้รู้จักนะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่หรือเปล่าเนาะกิจกรรมเขาเยอะเขาทำ
ใช่แล้ว กลัวว่าจะไปรบกวนเขาเนาะอืม
ใช่
เราก็อยากจะติดเอ่อยังไงตามนางเอกทุกๆคนมาเอ่อออกคลิปกับเราอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็รู้สึกยากนิดนึง
ไม่รู้ว่าเขา
<laughs> ค่ะน้องเขาเอาข้าวซอยน้อยมาต้อนรับนะคะใครมาเชียงตุงไม่ได้ทานข้าวซอยน้อยแสดงว่ามาไม่ถึงค่ะ
ก็ อะไรค่ะเขาเส้นน้อยนี่ก็เป็นอาหารที่สั่งอันนี้
อาหารขึ้นชื่อของเชียงตุง
ใช่
ข้าวซอยน้อยข้าวฟืนแล้วก็ข้าวเหลืองเนื้อไก่แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างเลยที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของเชียงตุงเชียงตุงนี่ทานทุกวันก็ไม่เบื่อเนาะข้าวซอยน้อยว่าไหม
ใช่
<laughs> ทานแต่ข้าวพื้นข้าวซอยน้อยทุกๆวันเลยจนหน้านี่จะเป็นข้าวซอยน้อยแล้ว
อืม
<laughs> ค่ะ
คนเชียงตุงก็น่าจะกลมๆเหมือนข้าวซอยน้อยเลยนะคะ
เพราะว่าทานข้าวซอยน้อยทุกวัน
อ่ะ ใช่เขาก็ขายทุกวันอะไรอย่างนี้เนาะ
<laughs> ค่ะ ไม่รับสักคนใช่ไหม ไม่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 เปิดเน็ตไว้หรือเปล่า พยายามโทรหาสองสาวนะคะ ว่าเอ้ยอยากเจอหน้านิดนึงอะไรแบบนี้เนาะ
จำแนกไปเอา
ตอนนี้ก็จะมาสอบถามน้องเขานะคะว่าเออทำไมเนาะทำไมถึงไม่ลงคลิปเอ่อไม่สบายหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ พี เอฟ ซี เขาถามมาเนาะว่าเออวันนั้นนะที่เห็น ที่เห็นที่เห็นเราไปงานบุญขึ้นพระธาตุแล้ว พี เอฟ ซี เขาก็เลยถามมาว่าเออน้องบัวแก้วช่วยไปดูน้องคำอีเขาหน่อยนะคะว่าเออมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็บอก พี เอฟ ซี หน่อย พี เอฟ ซี จะได้หาทางออกให้หรือว่าเออช่วยอะไรช่วยทางไหนได้ พี เอฟ ซี ก็สนับสนุนดีช่วยนะคะก็ตอนนี้ก็มาถึงบ้านน้องเขาเนาะ ก็อยากรู้ว่าเป็นอะไรนะคะไม่สบายหรือเปล่าแล้วออกไปทำคลิปนี่คือไม่สะดวกหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะ
ก็เอ่อยังทำคลิปไว้อยู่เนาะ แล้วก็ตัดต่อไว้เยอะมากนะคะแต่ก็ยังลงไม่ได้เนาะเพราะว่าน้องเนี่ยเข้า YouTube ไม่ได้ค่ะเอาเครื่องอื่นเข้าเนี่ยเข้าได้นะคะแล้วก็
เครื่องของน้องเข้าไม่ได้
ใช่ค่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโทรศัพท์หรือเปล่าเนาะ ก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเน็ตร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เนาะถ้า
ตอนนี้นี่คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังติดติดขัดขาดอยู่นะคะเน็ตตอนนี้เนาะ
ใช่ค่ะก็ยัง ก็ยังปิดอยู่เหมือนเดิมเนาะปิดถึงเก้าโมงเช้าเลยนะคะก็
ใช่แล้วค่ะเก้าโมงเช้าแล้วก็ต่อเก้าโมงเช้าไปนี่ตอนกลางคืนนี่ไม่รู้ว่าจะปิดกี่โมงเนาะเพราะว่านอนนอนก็ตีสี่ตีห้าก็ยังเล่นได้อยู่เหมือนกันนะคะแต่เออช่วงนี้เน็ตมันไม่ค่อยปกติค่ะแล้วก็ค่าเน็ตตอนนี้นี่คือ แพงขึ้นกว่าเดิมนะคะน้องแก้วนี่ต้องแพงขึ้นกว่าเดิมค่ะเพราะว่าเราเออตอนตอนนั้นเนาะว่าจะติด ไวไฟ แต่เขาสถานการณ์เป็นแบบนี้เขาไม่มาติดให้เนาะก็เลยยังต้องใช้แบบเออ
พิม มานั่งนี่กันแน่
อ๋ออ๋อ <laughs> ก็ยังต้องใช้แบบเติมเงินเอานะคะแบบซิมการ์ดแบบนี้ค่ะแบบนี้เลยนะคะ แบบเนี้ย
ค่ะก็ก็ใช้เหมือนกันเลยนะคะแต่ก็เข้า YouTube ไม่ได้เนาะ
<laughs> อืม
ก็พยายามอยู่นะคะก็ยังเข้าไม่ได้ก็จะหาทาง พยายามเข้าให้ได้แล้วก็ลงคลิปให้ได้นะคะยังไม่ได้ทำ YouTube นะคะก็ติดตามกันด้วยค่ะ
ก็พี่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะโทรศัพท์หรือเปล่าเพราะว่าเอาเครื่องอื่นเข้านี่ได้นะคะแต่เครื่องของน้องเขาเข้านี่เข้าไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะตอนนี้นี่คือเราติดขัดเรื่องเอ่อโทรศัพท์เราอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ายังไงเอ่อ YouTube นี่เนาะเราก็เวลาเราลงคลิปหรือว่าอะไรหรือว่าเราไปถ่ายคลิปเนี่ยมันก็จะความจำมันก็ต้องใช้เยอะเนาะมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเนื่องจากโทรศัพท์ของเราเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เหลือความจำประมาณสองกิกเองนะคะก็ไล่ถ่ายคลิปไว้เยอะแล้วก็ไม่ได้ลงเนาะจะลบก็ไม่ได้ก็ แบบนี้เลยนะคะ
ก็เออเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะตอนนี้เราก็เออได้รู้แล้วนะคะว่าน้องเขามีปัญหาเรื่องโทรศัพท์เขาไม่ดีนะคะก็ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนติดตามน้องเขาด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคะตอนนี้ผ่านกฎแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็ผ่านแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับพินนะพี่อะไรคะบอกว่าพิน
ทำไมถึงน้องผ่านมาได้เท่าไหร่แล้วคะ
สองเดือนสามสามเดือนแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ได้รับอีกเดือนหนึ่งก็
อ่าลอนขึ้นหรือยังคะ ลอนด้า
ขึ้นแล้ว
อ๋อถ้าหากว่าลอนขึ้นลอนขึ้นแล้วมันก็ต้องมีรหัสพินเนาะ
ใช่ค่ะก็
ก็ต้องยังต้องรอนะคะว่า แล้วเราต้องดูด้วยว่าสถานการณ์ใน ในในยูทูบของเราเนี่ยเป็นผิดสังเกตยังไงด้วยนะคะเออแบบนี้นี่น้องนี่ตอนนี้นี่ที่ต้องการที่สุดนี่น่าจะเป็นโทรศัพท์นะน้องเพราะว่าน้องต้องเข้าไปดูว่าเออ YouTube ของเรามีอะไรที่ผิดปกติไปหรือเปล่านะคะเพราะว่าพินที่สามเดือนนี่
ใช่ค่ะ
เยอะสุดแล้วนะ
แล้วคนที่เขาทำ YouTube เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอีกเดือนหนึ่งพินยังไม่มาเขาจะตัดเงินอะไรแบบนี้นะคะ
โฆษณา เพราะว่ามันครบสี่เดือนแล้วใช่แล้วค่ะ
ใช่ ค่ะ
มันจะเขาจะแค่จะไม่ใช่ว่าตัดเงินดอลลาร์ของเราแต่จะตัดโฆษณาของเราออกไปแค่นั้นเองนะคะแต่ตอนนี้นี่ที่น้องต้องการที่สุดนี่คือตอนนี้นี่น่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะ
ใช่ค่ะน่า
เพราะว่าต้องต้องเข้าดูเนาะถ้าตอนนี้นะน้องถ้าถามว่าทำได้นะก็จะไปยืมโทรศัพท์เนาะไม่ว่าของพี่ของเราหรือว่าของญาติของเราคนใดคนหนึ่ง มาเข้า YouTube ของเราแล้วก็พยายามอัปโหลดแล้วก็บอกสถานการณ์ของเราให้พี่ๆทุกคนได้รู้ ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าจะทำเป็นคลิปดีหรือว่ายังไงดีน้องก็จะไปโพสต์รูปแล้วก็ข้อความที่ในชุมชนน่าจะดีที่สุด เพื่อพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนั้นเขาจะได้เข้าใจแล้วก็เออเรามีปัญหาอะไรเขาก็ ยังไงบางอย่างของเราก็ไม่รู้เออเขาอาจจะช่วยเราได้อะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำค่ะ
ค่ะก็ยังไงน้องโบแก้วก็ ไม่ได้เลือกที่คนที่ว่าเขาต้องมีทรัพย์เยอะๆไม่ได้เลือกที่ว่าเขาต้องมีแบบความดึงดูดเยอะๆนะคะน้องไปทุกที่น้องไปหาทุกคนค่ะอันนี้ก็คือคำเรียกร้องจากพี่พี เอฟ ซี เช่นกันนะคะก็มาหาน้องเขาอีกแล้วค่ะ
ค่ะก็ดีใจนะคะที่พี่เขามาหาเนาะยังไม่มีโอกาสได้ไปหาพี่เขาเลยเพราะว่า แหละคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่อยากให้ออกจากบ้านคนเดียวอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าคน
ใช่แล้วค่ะ
คนร้ายคนอะไร
เยอะตอนนี้มัน
เยอะนะช่วงเนี้ย
มันไม่ดีเนาะก็อยู่บ้านไปก่อนนะคะก็ต้องพยายามลงคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปให้พี่
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ได้ดูแล้วก็จะได้เอ่อช่วยแนะนำว่าว่าจะเป็นแบบไหนนะคะก็ ตอนนี้รอสองสาวอยู่ค่ะกำลังมาเนาะ
ค่ะก็เมื่อวานเนี่ยเพิ่งไล่เข้าเพจนะคะหลังจากที่ไม่ได้เข้าเพจหนึ่งเดือนเนาะก็
หนึ่งเดือนเต็มๆแล้วมี พี่ เอฟ ซี เขาทักมาเยอะไหม
ก็น่าจะมีนะคะรู้ไล่รู้ข้อความไล่แต่ว่าตอบกลับไม่ได้ค่ะก็
เพราะว่าเน็ตมันจะช้ามากแสดงว่าโทรศัพท์น้องไม่ดีแล้วล่ะค่ะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เนาะ
ก็ คงจะมีปัญหาจริงๆนะคะ ทุกคนเนี่ยเขาจะเล่นไล่อยู่เนาะก็จะ
ใช่แล้วค่ะเรียนได้ค่ะ
พยายามหาแอปช่วยอะไรแบบนี้มาตอบ เอฟ ซี ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้น้องใช้แอปอะไรอยู่อ่ะ
ใช้แอปใช้แอปแอปอันไหนก็มี
มีทุกแอปเลยเหรอ
นี่อันตรงบัตรโทษนี่ก็มีแล้วก็อันนี้ก็มีแล้วก็แอปหนึ่งหนึ่งอันก็มีมีทางมีในโทรศัพท์พ่อแม่นะคะมีในโทรศัพท์
มีเยอะเลย มีแอปให้เยอะเลยแต่ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ ตอนนี้นี่มันเกี่ยวที่โทรศัพท์ของน้องเขาแล้วค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนย้อนไปดูคลิปเก่าๆของน้องเขาก่อนได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้น้องเขานั่นเองนะคะ เอาเราสาวๆก่อนเนาะ ก็น้องพิมพ์เรามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิม
ช่วงนี้หาหายไปจาก YouTube เป็นเพราะอะไรคะ
เป็นเพราะว่าต้องไปเรียนเย็บเสื้อผ้านะคะก็เลยไม่ได้ทำคลิปค่ะ
ค่ะ ก็ทำคลิปเกี่ยวกับเออเราเย็บเสื้อผ้าก็ได้นะน้อง เออเช่นว่าวันนี้เรามาทำแบบนี้แบบนี้เนาะแล้วขั้นตอนมันจะเป็นแบบไหน แล้วก็จะเออยังไงเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็สอนพี่พี เอฟ ซี เขาไปด้วยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้นี่คือห่างหายจาก YouTube มานานเท่าไหร่แล้วคะ
น่าจะสองถึงสามเดือนได้แล้วนะคะ
อืมแล้วมีพี่พี เอฟ ซี ถามหาไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ
อืมแล้วคือไปเรียนนี่ไปเรียนที่ในหมู่บ้านหรือว่าที่ข้างนอกคะ
ในหมู่บ้านค่ะใกล้ๆบ้านเองค่ะ
อืม แล้วไปเรียนนี่ค่าเรียนเท่าไหร่เหรอคะ
ค่าเรียนนี่เรียนให้ เรียนให้เป็นนี่สี่แสนค่ะ
แล้วถ้าหากว่าเป็นรายเดือน
ในเดือนนี้ไม่มีเรียน
มีมีมีให้ถึงเรียนถึงเป็นเลย ไม่ว่าจะกี่เดือนกี่ปีก็ได้
ใช่
ถึงถึงเราถึงเราพอใจว่าเออเราเป็นแล้วเราถึงจะออกมาแล้วก็จ่ายเขาหรือว่าจ่ายล่วงหน้าคะ
ใช่ค่ะ เออเรียนเสร็จแล้วออกมาค่อยจ่ายค่ะ
สี่แสนจาร์ดก็ประมาณหมื่นกว่าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ใช
ประมาณนั้นนะคะ
่
น้องเขาไปเรียนแล้วเรียนได้ประมาณกี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้จะเข้าสองเดือนแล้วค่ะ
อืมเรียนจะเข้าสองเดือนแล้วเนาะแล้วไปถึงไหนแล้วคะ
ก็เรียนพวกเย็บเสื้อไปนาบ้างตอนนี้ก็เย็บชุดพวกชุดไตของเอ่อในคนในครอบครัวค่ะฝึกเย็บอยู่ค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจสู้ๆนะคะ พี่แนะนำว่าถ้าละถ้าว่าน้องน้องไม่ออกไปไหนก็ ทำคลิปที่เราเย็บเสื้อผ้านั่นแหละค่ะ ให้พี่พี เอฟ ซี ได้เห็นนะคะว่าฝีมือการเย็บเสื้อผ้าของเราจะออกมาสวยหรือว่าเป็นแบบไหนนะคะ ครั้งแรกเนาะแล้วก็ครั้งต่อๆไปว่าจะสวยขนาดไหนนะคะเอาแบบนี้ก็ได้เนาะเวลาวันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยๆไม่อยากเย็บผ้าแล้วก็ออกไปข้างนอกไปถ่ายก็ได้ หรือว่าวันไหนที่เราไปเที่ยวเรามีโอกาสเราก็ถ่ายนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อพี่พี เอฟ ซี จะได้เออหายคิดถึงเราเนาะ <laughs> น้องของเรานี่หาอะไรอยู่คะแล้วนะ <laughs> น้องโบตานวันนี้ ไม่มา
ไม่มาเพราะอยู่ที่สวนเพิ่งกลับมาเมื่อกี้ค่ะก็เลย
น้องเขาก็ห่างหายไปเหมือนกันนะ เป็นเพราะอะไรคะ
ใช่ ก็ไม่รู้สิคะไม่ได้ถามมาด้วย
อ๋อค่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยไปถามเนาะ วันนี้คือน้อง่เขาไม่มานะคะ
ใช
เราก็ได้ดูแล้วว่ายูทูบเบอร์สาวบ้านกาดบุ้งมีเหตุผลอะไรถึงไม่ลงคลิปกันเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ ได้รู้หมดแล้วนะคะว่าเพราะอะไรนะคะ วันนี้เราก็ได้ดูแล้วนะคะว่าน้องคาบีมีปัญหาอะไร แล้วก็น้องเอ่อน้องพิมพ์มีปัญหาอะไรทำไมไม่ลงคลิปถึงตั้งนานนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ก็หลายๆคนนะคะ คิดถึงแล้วก็ถามหานะคะ แล้วก็วันก่อนนะคะน้องบัวแก้วเนาะได้ไปออกคลิปกับน้องคำอีนะคะ ก็เลยถามมากันว่าเอ้ยไปหาหน่อยอยากรู้สาเหตุว่าทำไมสาวๆถึงไม่ลงคลิปนะคะ ตอนนี้ก็ได้รู้สาเหตุทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำอีแล้วก็น้องพิมพ์แล้วก็น้องวัวตาลด้วยนะคะ วันนี้น้องวัวตาลไม่มานะคะเพิ่งกลับสวนนะคะเหนื่อยๆก็เลยไม่มานะคะ ก็มีสาเหตุน่าจะประมาณเดียวกันเนาะโทรศัพท์ไม่ดีนะคะ <laughs> น้องพิมพ์นะคะ มีปัญหาแบบแบบน้องๆเขาไหม
มีค่ะ
ก็โทรศัพท์ไม่ดีแล้วก็กล้อง่ไม่ค่อยสวยก็เลยไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง
ใช
แล้วก็ไปไปไปเย็บเสื้อผ้าเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดหัวนิดนึงเพราะว่า
ใช่
น้องบัวแก้วผ่านมาแล้ว <laughs> เคยไปเรียนมาแล้วนะคะ ก็เลยรู้ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ ตอนนี้เราก็ได้รู้ทุกๆอย่างแล้วนะคะ ว่าปัญหาของน้องๆแต่ละคนเป็นอะไรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้ว น้องคำอี น้องพิมพ์ แล้วก็น้องบัวตาล บ้านกาดบุ้งเชียงตุงด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย